ไซบีเรียน อันนี้ชื่อเศรษฐี อันนี้รถถังครับผม นี่ไซบีเรียน แล้วก็จะมีลูก ไปแล้ว รถถังหนุ่มหล่อ รถถัง จะออกคือหมาป่าเลยตัวนี้ แต่ตัวนี้มันเป็นหมันนะครับ บ่สามารถที่จะผสมพันธุ์ได้ แต่หล่อ หน้าหล่อ สีก็สวย ส่วนเศรษฐีก็มีลูกแล้ว ตอนนี้ลูกมีอยู่สองโต ใส่ละลูกไปใส่ละ อันนี้ก้นปุย มอมแมมแล้ว จะได้อาบน้ำแล้ว พร้อมไป โอ้ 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 ใส่โหดบ่นี่ บ่โหดนะ มันติ่งต่อง ดังมีแต่ขี้ดิน อีเพิ่นไปขุดดิน นี่ชาบูบูลลี่ เดี๋ยวต้องมียามกลางเว็น จะได้อัดคลิปงามๆ หล่อๆ หนุ่มหล่อครับผม หัวใหญ่ พร้อมผสมพันธุ์ ชาบูเป็นตัวเถิกนะครับ อเมริกันบูลลี่ ล่ำเตี้ย หัวใหญ่ การันตีว่าหัวใหญ่ เตี้ย ทั้งบูลลี่ ทั้งพิทบูล หน้าสั่นนะครับ หน้าสั่น พร้อมผสมพันธุ์ อันนี้จะเป็นลาเต้ พิทบูล เรดโนส เรดโนสนะครับ ใส่เทิงใส่ เขามากวน บ่โหดนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็พร้อมผสมพันธุ์ พร้อมผสมนะครับ สามารถทักมาถามได้ ฮ้อน ฮ้อน เล่นขี้ดินเบิด เล่นตม เอา ฝากติดตามหมา ทั้งไซ ทั้งพิทบูล ทั้งบูลลี่นะครับ เดี๋ยวคลิปยามเว็นเดี๋ยวจะได้อัดงามๆ ให้ อันนี้เพิ่งเลิกงานมา สวัสดีครับ